เอางวดที่แล้วคนหมุนไม่แม่นนะครับไม่รู้เขาหมุนยังไงนะครับออก สี่ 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 ห้า สูตรก็เลยหลุดนะครับอ่ะดูก่อนนะครับ จะเข้าจะหลุดก็ดูก่อนนะครับ ดูด้านบนนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับ กลุ่มแรกหลุดนะครับกลุ่มที่สองเข้าเลขห้านะครับส่วนสูตรที่สอง เจ็ด แปด เก้าหลุดนะครับเดี๋ยวงวดนี้ผมจะเปลี่ยนให้เป็นเด่นสองตัวมาตัวเดินมาแล้วสิบสี่งวดนะครับตัวมันเลือกยากนะครับก็เลยเปลี่ยนสูตรมาให้สองตัวรอติดตามกันนะครับ อ่าส่วนสูตรที่สามนะครับอันนี้เข้าเลขสี่นะครับสูตรโปรแกรมเข้าเลขห้านะครับนี่คือเลขที่ออกสี่สี่สี่ห้านะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทยบ้านนะครับคลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่เจ็ดเมษายนหกแปดนะครับ เป็นแบบสูตรคำนวณเนาะสามารถมีเข้ามีหลุดได้นะครับผิดถูกว่าไปตามสูตรทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็อย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ เรามาคำนวณสูตรนี้ต่อนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับส่วนสูตรที่สองผมจะเปลี่ยนให้นะครับเป็นสูตรใหม่เป็นสูตรเด่นสองตัวมาตัวนะครับแล้วก็สูตรที่สามสูตรเดิมนะครับ และสูตรโปรแกรมด้วยนะครับ หากทุกคนพร้อมแล้วเราไปคำนวณพร้อมกันเลยนะครับไปครับ ให้ทุกคนสังเกตลูกศรเหมือนเดิมนะครับ สูตรแรกนะครับสูตรเก่าสูตรเดิมสูตรทำมากินนะครับให้ใช้หลักร้อยนะครับ หลักร้อยคือเลขสี่นะครับ เรานำมาตั้งเลยนะครับเพราะว่ามันบวกศูนย์ก็ได้สี่เหมือนเดิมนะครับแล้วบวกหนึ่งเป็นห้าบวกหนึ่งเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดพอได้เจ็ดบวกสามนะครับก็จะได้สิบนะครับเอาเลขศูนย์นะครับมาใช้นะครับแล้วบวกหนึ่งนะครับก็ได้หนึ่งบวกสองนะครับก็ได้สามนะครับ สูตรนี้บางทีบางงวดก็มาครบบางงวดก็มาไม่ครบ ผมจึงแบ่งเป็นสองกลุ่มแบบนี้นะครับ กลุ่มแรกสี่ ห้า หก เจ็ดนะครับกลุ่มที่สอง ศูนย์ หนึ่ง สามนะครับอ่ะไปต่อสูตรที่สองเป็นสูตรใหม่นะครับ เมื่อก่อนเป็นสามตัวนะครับเป็นเด่นสามตัวงวดนี้เปลี่ยนเป็นสองตัวให้นะครับ สังเกตลูกศรนะครับ อ่ะให้ใช้หลักพันนะครับ หลักพันคือเลขสี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขีดเส้นใต้ก่อนนะครับ อ่านี่นะครับ แล้วใช้หลักหน่วยสองครั้งนะครับ ใช้หลักหน่วยสองครั้ง ก็คือเลขห้านะครับ นี่นะครับเลขห้า สองครั้งนะครับ เรานำมาตั้งเลยนะครับ นำมาตั้งเลยเลขสี่หลักพันนะครับบวกหลักหน่วยคือเลขห้านะครับ แล้วก็บวกเลขคงที่เลขศูนย์ใครไม่บวกก็ได้แต่ผมตั้งให้ดูเฉยๆนะครับ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ อย่าดราม่าเด้อว่าบวกศูนย์แล้ว ไม่มีค่า อ่ะ เรามาเริ่มบวกกันเลยนะครับ สี่บวกห้าบวกห้านะครับก็ได้เลขสี่นะครับ อ่าทีนี้สี่บวกเก้านะครับจะได้สิบสามเอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับคือเลขสาม อ่าอันนี้คือสูตรที่สองนะครับเด่นสี่กับสามนะครับ หากใครจะใช้สูตรเก่าสามตัวก็กลับไปดูคลิปเก่านะครับ อ่ามาต่อกับสูตรที่สามเป็นสูตรเดิมสูตรเก่านะครับ ก็สังเกตลูกศรเหมือนเดิมนะครับ สูตรที่สามให้ใช้หลักแสนนะครับนี่เลขห้านะครับหลักแสนนะครับ อ่าและขีดเส้นใต้นะครับ เราก็นำหลักแสนมาตั้งนะครับ ห้านะครับบวกหนึ่งคงที่นะครับเท่ากับนะครับ เลขคงที่เป็นสีแดงนะครับ ห้าบวกหนึ่งนะครับห้าบวกหนึ่งได้หกนะครับ หกบวกสี่คงที่อีกที่หนึ่งนะครับตกเลขศูนย์นะครับเพราะมันได้สิบเอาเฉพาะหลักหน่วยมานะครับ อ่าสูตรที่สามเด่นหกกับศูนย์นะครับ โอ้ มีเลขหกอยู่นี่สูตรที่หนึ่งก็มีเลขหกเลขศูนย์หรือจะมาหกศูนย์ จักแล้ว หรือจะมาสามหกสี่หก จักแล้ว อ่ะ ก่อนจะจับชุดนะครับก่อนจะตัดสินใจเนาะเราไปดูสูตรโปรแกรมกันก่อน อ่าและนี่คือสูตรโปรแกรมขยายแป๊บหนึ่งพรึบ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  อ่าไปอยู่ด้านบนนะครับสูตรโปรแกรมอยู่ด้านบน อึบ อ่าแล้วผมเลือกขวามือนะครับ หนึ่ง สาม สี่ ห้านะครับแล้วผมจะปิดซ้ายมือนะครับหกตัว ผมไม่ใช้นะครับใครจะใช้ก็ได้ อ่านี่นะครับ ผมปิดหกตัวซ้ายมือไว้ผมเลือกสี่ สาม ห้า หนึ่งขวามือนะครับ โอ้นี่สามกับสี่นี่ชนสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะครับ อ่าชนสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สอง แล้วห้าหนึ่งชนสูตรที่หนึ่งนะครับนี่เลขห้านะครับกลุ่มแรกนะครับ แล้วก็กลุ่มที่สอง อันเอางี้ผมจะ ใช้เลขสามกับเลขสี่นะครับ จับ หนึ่ง ห้า หก เจ็ด อ่า ใช้สามกับสี่จับหนึ่ง ห้า หก เจ็ด หลายตัวหน่อยนะครับ ใครจะจับชุดใครชอบแบบไหนก็จับกันเองนะครับ แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะครับ ถ้าตามผมแล้วไม่ถูกมาด่าผมไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมสอนสูตรไปแล้วนะครับ ผมไม่มีสิทธิ์รู้นะครับว่าเลขจะออกอะไรนะครับ มาจับชุดกันเลยนะครับผมใช้เลขสามนะครับ อ่าสามหนึ่งนะครับ สามได้อีกสามห้านะครับสามหก สามเจ็ดด้วยไหมเอาด้วยเอาสามเจ็ดด้วย แล้วก็เลขสี่นะครับสี่ลายสี่หนึ่ง สี่ห้าก็น่าจะมาตั้งแต่งวดที่แล้วสี่ห้าสี่หก สี่เจ็ด ครบหรือยัง ครบสิบตัวยัง ยังนะครับเอาแค่นี้พอ เดี๋ยวมีคนดราม่ามันเยอะ ผมก็บอกไปแล้วนะครับให้จับชุดเลขกันเองนะครับดวงใครดวงมันนะครับ ผมแจกสูตรไปแล้วนะครับต่อไปก็คือคุณนะครับที่ตัดสินใจนะครับ ติดตามผมทุกอย่างก็ไม่ได้เนาะผมก็ไม่รู้เลขจะออกอะไรนะครับ แต่หากรู้ว่าเลขจะออกอะไรผมไม่บอกใครเลยนะครับและทุกคนก็จะไม่เห็นผมในโซเชียลนะครับ ผมจะเก็บ เก็บไว้ซื้อเอง ไว้รวยคนเดียวนะครับ อ่านี่เลยนะครับหากจะตามผมนะครับสามหนึ่ง สามห้า สามหก สามเจ็ด สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดตรงกับบนล่างนะครับ อ่าก็ได้แต่หวังว่าขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมั่งมีเงินทองขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะครับ ใครมีเลขเด็ดคอมเมนต์บอกด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ